สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับนิน่า นิน่าพาเพลินนะคะ วันนี้นิน่า จะมีเพื่อนมาที่บ้านมาทาน ราดหน้ากัน เพราะว่า ผักคะน้าที่ปลูกไว้มันงามแล้วก็เลยชวนเพื่อนมาทาน ราดหน้ากันวันนี้ ทีนี้นิน่ามี ปลาหมึกจะทำปลาหมึก มีปลาหมึกตัวใหญ่มาก มานิวซีแลนด์เพิ่งจะหาเจอว่าปลาหมึกตัวใหญ่มาก นี่นะคะปลาหมึก เอาให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ มีปลาหมึกสองตัวที่จะทำตอนนี้ นี่ แต่ตอนนี้ นี่นาเพิ่งจะ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็เลยอยู่ในชุดนี้อยู่นะคะคือยังไม่เรียบร้อย ก็กะว่าเดี๋ยวจะถอดเสื้อผ้าก่อน ถอดชุดก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะทำปลาหมึกกัน นะคะ เดี๋ยวเรามา ดูการทำปลาหมึกกันนะคะ ขอให้นี่นาเตรียมตัวนิดนึงนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกัน โอเคนะคะ ตอนนี้เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วที่จะลงมือทำปลาหมึกกันนะคะ กล้องอาจจะอยู่ไกลนิดนึงนะคะ นี่นาก็ไม่เคยทำปลาหมึกมาก่อนหรอกค่ะ นี่นาก็ไม่เคยทำปลาหมึกมาก่อน แต่จะลองดูว่าเป็นยังไงจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวจะนำกล้องไปใกล้ๆก่อนนะคะ เดี๋ยวมากล้องมาซูมไปใกล้ให้ดู โอเคนำกล้องมาใกล้แล้ว นี่ จะทำปลาหมึก นี่นาก็ไม่เคยทำหรอกค่ะปลาหมึกใหญ่ๆอย่างนี้เคยจะซื้อที่มันสำเร็จ แต่ทีนี้ ที่ซื้อมาอย่างนี้เพราะว่า มันไม่มีสำเร็จ เพราะว่า มีวันหนึ่งไปเห็นที่ Pak'nSave สำเร็จแล้ว แต่ทีนี้ไปซื้อวันหลังไม่มีแล้ว ประเทศนี้อยู่ เป็นเกาะรอบล้อมรอบด้วยทะเลก็จริงนะคะ แต่หา อาหารทะเลทานลำบากมาก หาอาหารทะเลสด มา ทานลำบากมากที่นี่ ส่วนมากก็จะไปซื้อที่ห้างใหญ่ๆ แต่เขาก็จะมีมาไม่มีมาประจำ นี่นะคะ ออกมาแล้ว ได้ตัวขนาดนี้แล้ว แต่ทีนี้ ตรงหนวดมัน นี่นะไม่รู้ว่า เขาทำยังไงกัน นี่ได้หนวดแล้ว ได้หนวดกับตัวแล้วหนึ่งตัวนะคะ พักไว้ก่อน อันนี้คงจะทิ้งอะเนาะ ขี้ <laughs> อย่างเยอะอย่างใหญ่เลย ตัวที่สอง ทีนี้ตัวที่สอง ลงมือตัวที่สอง เดี๋ยวขี้มันทิ้งก่อนนะคะ ดูขี้ มันก็หนวด เอาแช่แข็งไว้นะคะ หนวดนี่มันต้องเอาตามันออกนะ เท่าที่ดู นี่เช็ดตา ตาเขานะคะ ต้องเอาตาออก นี่ จะไม่เห็นหน้านี่นาก็ไม่เป็นไรเนาะ เห็นการทำปลาหมึก นี่ตาหมึกนะคะ ไหมคะ เอาออกไป ขี้โอเค นี่ออก อันนี้อะไรมันไม่รู้ คีบมัน ก็ออกนะคะ นี้ เราก็มาล้างกัน ล้างกัน ล้างเขียงก่อน ล้างเขียง ล้างมีดก่อน ทำความสะอาดสถานที่ไปด้วย จะได้ไม่ต้องมาทำใหม่ เออ อุ๊ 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 เวลาล้างหมึกแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ล้างได้แล้ว ออกมาได้ตัวแค่นี้ ตัวที่สองผ่านไป เหลือหนวดนะคะ หนวด อันนี้ยังไม่เอาตาออกเลย ตาออกก่อน นี่สองตา นี่ไป โอ้มีอยู่ข้างล่างอีกอันนึง สะดือสะดือ นี่ได้มาอีกหนวดหนึ่งแล้ว หนวดนี้ยังไม่เอาสะดือออก โอเค ขั้นตอนการล้างปลาหมึกก็เรียบร้อย พอล้างเสร็จแล้วเราก็นำปลาหมึก <coughs> มาหั่นเล็กๆๆๆเพื่อที่จะให้เขาเป็นลายนะคะ หงายตรงท้องเพื่อจะให้เขาเป็นลายเวลาที่เรานำไปลวก หั่นแล้วก็หั่นตามขนาดชิ้นที่เราต้องการเลย ต้องการชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เราก็หั่นตามที่เราต้องการ แต่สำหรับนี่นาชอบชิ้นใหญ่ๆ เวลาลวกแล้วมันก็จะหดตัว เสร็จแล้วก็นำปลาหมึกมาลวกนะคะเนี่ยปลาหมึกที่ลวกกำลังลวกอยู่นะคะ ปลาหมึกจะสีไม่สวยเท่าไหร่ ไม่ต้องลวกนานนะคะปลาหมึก ถ้าลวกนานแล้วมันจะสุกเกินแล้วไม่อร่อย ไม่หวาน จัดการลวกปลาหมึกนะคะ ได้ใส่จานไว้ นี่ปลาหมึกที่ลวกได้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่คือปลาหมึก ลวกปลาหมึกเสร็จแล้วก็วางพักไว้ ต่อไปก็จะเป็นการลวกกุ้ง ต่อไปจะเป็นการลวกกุ้งนะคะ กุ้งสดๆตัวใหญ่ๆ น้ำเดือดแล้วทีนี้เราก็เอา กุ้งลงนะคะ เอา ลูกชิ้นลงก่อน ค่ะชิ้นลงลวก ลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นปลา นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยปลาหมึก เอ้ยไม่ใช่ ตามด้วยกุ้ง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  พูดผิดกุ้งค่ะกุ้ง ลวกนะคะ นี่ ลวกมันสักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราค่อย <coughs> ลวกไว้สักพักหนึ่ง นะคะ ว่าไงเนี่ย
Stand up.
Come on Come on Come to say hi เนี่ย
Say hi to who?
Say hi to the
Hello, everyone. Hi.
everyone in the world.
Everyone in the world.
Oh yeah, <laughs> okay. Where you want to go? Where you go?
Get the letter.
Okay, that's good. Mr. William อยากเข้ามา say hello กุ้งเขาบอกว่าอย่าเอาไว้นาน เดี๋ยวมันจะไม่ห หวาน นีน่าก็จะเอาขึ้นแค่นี้นะคะ เอากุ้งขึ้นก่อน ลูกชิ้น เพราะว่าถ้าเกิดว่าไว้นานๆเขาก็จะ ไม่หวานไม่ ได้มาแล้วกุ้งนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆ เอา ได้แล้วก็เอามาพักไว้กับปลาหมึก ปลาหมึกเป็นปลาหมึกแช่แข็งจะสีไม่สวยเท่าไหร่ ซับน้ำออกก่อน โอ้นะคะเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวรอลูกชิ้น ชิมดูหน่อยนะ อร่อย ลูกชิ้นไม่รู้ว่ายังไงมันถึงจะสุกนะคะ นาก็ไม่เคย ต้มลูกชิ้นเท่าไหร่ หั่นกินก่อน รสชาติเลย เปลี่ยนน้ำต้มใหม่ดีกว่า ว่ารสชาติไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นี่ลูกชิ้นลวกมาแล้วนะคะ ก็ได้อย่างนี้ เครื่องครบแล้ว นะคะ เครื่องได้แล้ว มีปลาหมึก กุ้ง แล้วก็ลูกชิ้นนะคะ เรานำไปพักไว้ เดี๋ยวสักหน่อยจะทำราดหน้านะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอตอนทำราดหน้ากันนะคะ คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย เป็นคลิปเตรียมเครื่องนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้า